สวัสดีครับผมเจอเจอกันอีกหนึ่งคลิปครับพี่น้องกับช่องคอคนนกเขา Channel นาะครับเนาะขอบคุณ พี่น้องทุกคนด้วยครับที่ให้การกดติดตามแล้วก็ รับชมคลิป เนาะครับเนาะคลิปนี้ก็ พาพี่น้องมาเบิ่ง เรื่องส้าวครับผมที่ วิธีการ ซื้อส้าวมาใหม่แล้วก็ วิธีการที่ใส่กับหัวส้าวนะครับเนาะ ซื้อมาใหม่ครับผมส้าวนี่ก็ได้เดี๋ยวสิประกอบใส่กับหัวส้าวให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะครับเนาะสำหรับมือใหม่ที่ยังบ่เคยใส่ครับผม สำหรับมือใหม่เนาะครับเนาะ นี่ครับซื้อมาก็สิเป็นประมาณนี้ครับ ส้าวตัวนี้ผมเพิ่งซื้อมาครับผม สิบสองเมตรครับตัวนี้สิบสองเมตร สิบสองเมตร ขั้นตอนแรกเอาออกสองท่อนครับพี่น้องข้างในนี่ครับ เพราะว่ามันสิเป็น ท่อนบ่ใหญ่ครับท่อนน้อยๆครับผมสอง เอาออกสองอันครับ นี่ครับมันจะเป็นน้อยๆน้อยๆจังซี่ครับ ท่อนแรกครับผม นี่ท่อนที่สองครับ ท่อนที่สองนะครับเนาะ นี่ก็เอาออกครับใส่บ่ได้ครับ ท่อนที่สามนี่เอาครับผมพี่น้อง ท่อนที่สามนี่เอาครับ ท่อนที่สามนี่เอาครับ แต่ต้องเจาะหูก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวผมเจาะหูครับ ขั้นตอนแรกก็วัดก่อนครับ วัดให้มันเข้ากับหูนี่ครับนี่สำหรับหัวส้าวนะครับเนาะ หัวส้าวผมจะเป็นลักษณะนี้ครับ หัวส้าวครับผมเจาะหูนี่ครับ เจาะหูสองหูครับพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตวัดก่อนครับ โอเคครับวัดได้ระยะแล้วเจาะครับพี่น้อง ครับผมเจาะหูได้แล้วครับ ลักษณะการเจาะเจาะแบบนี้ครับผมสว่านลูก เบอร์เบอร์ซ้ำ เบอร์ซ้ำน็อตนี่แหละครับนี่น็อตครับ น็อตครับผม เจาะหูสองหูครับ เดี๋ยวสิประกอบให้พี่น้องเบิ่งครับผมบัดนี้ มาเขาเจาะหูเรียบร้อยแล้ว นะครับตัวนี้มันก็จะมีหูกันครับสองหูครับผม เสียบครับเสียบลงมาครับให้หูตรงกันพอดีครับ น็อต ครับผมเสียดีก็ใส่แหวนน้ำครับพี่น้อง ใส่แหวนน้อยๆนี่ครับ หัวส้าวอาจจะบ่คือกันนะครับพี่น้องแต่ละสร้างก็ได้ แต่ที่ผมใส่จะเป็นประมาณนี้ครับ ขันกลับไปแล้วครับพี่น้อง หัวส้าวนี่เพิ่นสิเฮ็ดเกี่ยวไว้ข้างในเรียบร้อยแล้วครับ ใส่น็อตตัวแล้วใส่น็อตตัวที่สองเลยครับ ขันยึดเข้าไปให้แน่นเลยครับ หัวส้าวแต่ละรุ่นอาจจะบ่คือกันเด้อครับพี่น้อง อันนี้ตัวนี้ก็เป็น ที่ทีมงานที่ผมใส่อยู่ครับมันจะเป็นเพิ่นสิเฮ็ดลักษณะนี้ครับ อาจจะบ่คือกันกับอยู่ในตลาดที่พี่น้องสั่งมาเด้อครับ นี่ครับประกอบเข้ากันแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม ตัวล็อกเนาะครับเนาะ หัวส้าว นะครับเสร็จแล้วครับพี่น้อง เสร็จแล้วครับ หัวส้าวนี่มันที่ ที่แรกมันสีเป็นสี ว่าเป็นสีนี่นะครับ เขาก็เอาสีมาพ่นจักหน่อยครับสีดำด้านครับ เดี๋ยวใส่กับพะเนียดให้เบิ้งครับพี่น้อง โอเคครับได้พะเนียดมาแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวใส่พี่น้องให้เบิ้งครับ การประกอบแล้วแล้วการวิธีการใส่ใส่ยังไงครับ เข้ากับพะเนียดยังไง พะเนียดตัวนี้เพิ่นก็สิเจาะหูไว้เรียบร้อยแล้วครับข้างล่างนี่ก็ได้ นะครับ เจาะหูไว้แล้วครับ สำหรับเข้ากับหัวส้าวตัวนี้นะครับเนาะ สวมเข้าไปเลยครับตรงนี้ นี่ครับ สวมเข้ามาเลยครับ สวมเข้าไปเอาตัวนี้มีล็อกครับผม เห็นชัดป่ะครับ นี่ครับ ดันตัวนี้ไปครับที่ล็อกเลยครับ ดันตัวนี้ไปล็อกครับผมมันจะ พอหัวส้าวมันจะเป็นหูเห็นป่ะครับพี่น้อง เป็นหูครับ สวมลงไปปุ๊บ ดันตัวนี้ล็อกครับผม ตัวนี้ครับดันล็อกเลยครับ กระจิยู่ครับผมแล้วก็ ตัวนี้ ชัดๆอีกทีนึงครับ ตัวนี้ก็ดัน ล็อกอีกเทีนึงครับผม นี่ครับตำนี้ก็ยู่แล้วครับ สำหรับหัวส้าวกับพะเนียดเนาะครับเนาะ ส้าวนี่ก็เพิ่งซื้อมาใหม่ครับพี่น้อง ได้ประกอบถือโอกาสประกอบให้พี่น้องได้เบิ้งครับ เวลาถอดก็ถอดง่ายๆครับผม แบบนี้นะครับเนาะแล้วก็ ปลดสลักตรงนี้ครับ ปลดสลักตรงนี้ ก็ยกออกเลยครับ ง่ายๆครับผม ไม่ต้องยุ่งยากครับผม ระบบพะเนียดของช่างอ้วนครับ สวมเข้าไป ดันล็อก แล้วก็ล็อกตัวนี้อีกเทีนึงครับผม น้ำนี่ก็ยู่แล้วครับใส่การได้แล้วครับ สำหรับมือใหม่เนาะครับเนาะ ครับ ซื้อหัวส้าวมาใหม่หรือว่าจีส้าวใหม่หัวส้าวใหม่เนาะครับ นี่แหละครับการประกอบก็สิเป็นมันเป็นประมาณนี้ครับผม นะครับ ง่ายป่ะครับพี่น้อง คลิปนี้ก็สั้นๆครับพี่น้อง ไอ้ ให้พี่น้องได้เบิ่งการประกอบหัวส้าวของ ที่ผมใส่ซื้อนะครับเนาะไม่ได้อีหยังหรอกครับ นี่ครับหัวส้าวเป็นประมาณนี้ครับมาเขาประกอบแล้ว น็อตสองตัวครับผม เหล็กตัวนี้สวมลงมา แล้วก็มี น็อตยึดสองตัวครับพี่น้อง แค่นี้ก็ใส่งานได้แล้วครับผู้ใดสิมักพันเทียบกาวหรือว่าจังใดก็ อีกเทื่อนึงครับผม ว่าตัวนี้ผมก็พันเสือกไว้แล้วนี่ พันเสือกครับพันเสือกหยอดกาว กันไฟครับ เวลาเขาขึ้นเสาไฟเนาะครับเนาะ ตรงนี้ก็ต้องเซฟ ใส่เสือกเสือกดำหรือเสือกหยังก็ได้ครับพันแล้วก็ หยอดกาวให้แน่นหนาเนาะครับเนาะหยอดกาว กาวฮอนเฮานี่แหละครับ ครับผมคลิปนี้กันสั้นๆครับผมเฮ็ด วิธีการประกอบหัวส้าวให้พี่น้องได้เบิ่งครับ คอคนนกเขา Channel ฝากพี่น้องกดติดตามอีกเทื่อนึงครับผม สุดยอดครับขอบคุณครับ